สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอักออโต้เปิดวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการรีวิวสุดพิเศษของ2026 toyota motorhome รถบานรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่สมบูรณ์แบบและตอบโจทย์ทุกรฟ์สไตล์ของคนรักการท่องเที่ยวการออกแบบภายนอกของรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น toyota แต่เพิ่มความล้ำสมัยและความฉบเฉี่ยวมากขึ้นตัวถังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง น้ำหนักเบาและมีระบบแอโรด y นามิกที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบ LED เ,เต็มระบบช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืนล้ออลอยขนาดใหญ่และดีไซน์สปอร์ตช่วยเพิ่มความหรูหราและความมั่นใจในการขับขี่ภายในห้องโดยสารของ2,26 0 Toyota Motor h o m e คือจุดเด่นที่แท้จริงพื้นที่ใช้สอยถูกจัดวางอย่างลงตัวสามารถรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ห้องครัวพร้อมอุปกรณ์ครบชุดห้องน้ำในตัวพร้อมฝักบัวและระบบน้ำร้อนรวมไปถึงโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้วัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้วัสดุพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทนทานในด้านเทคโนโลยีโตโยต้าได้ติดตั้งระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบนำทาง GPS ที่แม่นยำและระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงกล้องมองรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะจอดหรือขับในพื้นที่แคบระบบควบคุมอุหภูมิภายในแบบอัตโนมัติทำให้การเดินทางทุกฤดูกาลเป็นไปอย่างสบายด้านขุมพลัง2 2 6 Toyota Motor h o m e มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้สมรรถนะสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกำลังเครื่องเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ช่วยให้การขับบนเส้นทางธุรกันดารเป็นเรื่องง่ายระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นโตโยต้าได้ติดตั้งระบบโตโยต้าเซฟตี้เซนต์เวอร์ชันล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ในเรื่องการใช้พลังงานรถรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง20%และยังสามารถติดตั้งระบบโซลาเซลล์เสริมเพื่อชาร์จแบตเตอรี่และใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถได้โดยไม่ต้องพึ่งแหล่งพลังงานภายนอกเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางแบบออฟกริดหรือการแคมป์ในพื้นที่ห่างไกลสำหรับคนที่ชื่นชอบการเดินทางใกล้2 0 2 6 Toyota Motor h o m e ยังมาพร้อมระบบการสเสถียรที่ปรับตามสภาพถนนได้อัตโนมัติทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนครุกคะ ห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่รองรับอุปกรณ์เดินป่าจาก,กรยานหรืออุปกรณ์กีฬาต่างๆได้อย่างจุใจดีไซน์โดยรวมของ2,026 Toyota m o t o โตโยตมอเตอร์โฮมคือการผสมผสานความหรูหราความทนทานและความสะดวกสบายในขั้นเดียวเหมาะสำหรับครอบครัวนักผจญภยัยหรือผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตบนถนนอย่างอิสระหากคุณกำลังมองหารถบ้านที่ครบเครื่องทั้งสมรรถนะ เทคโนโลยีความปลอดภยัยและความสบาย2 0 2 6 Toyota Motor Home คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดการออกแบบที่ลงตัวทั้งภายในและภายนอกพร้อมฟังก์ชันล้ำสมัยทำให้รถคันนี้พร้อมพาคุณไปทุกที่อย่างมั่นใจนี่คือการรีวิวจากอารอโโตอเปิดขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆและการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเรา